จะไปยังไงต่อดีสีจิ้นผิง ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นสุดยอดของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของโลก แต่ที่ไหนได้ ไปไปมามาสีจิ้นผิง กำลังจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบเจ้าไก่น้อย ที่แสนโลภมากหลงคิดว่าตัวตนคือผู้ยิ่งใหญ่เหนือพระเจ้า และคิดว่าบนโลกใบนี้ไม่มีพระเจ้าและพระศาสดาอยู่จริง เข้าใจว่ามีแต่อำนาจ ทรัพย์สมบัติของโลกมากมาย เงินตรา การเบียดเบียนผู้อื่น และความร่ำรวยเท่านั้น ที่จะทำให้ตนเองคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ตลอดไปได้ ดูจากแผนที่สภาพอากาศของดาวเทียมแล้ว อนาคตของเขื่อนสามผาของจีน จะอยู่ถึงสิ้นปีนี้หรือไม่ 1. พายุขนาดใหญ่มหึมา ที่ก่อตัวขึ้นที่มองโกเลีย และเตรียมเข้าตอนเหนือของจีน เป้าหมายคือกลุ่มปักกิ่ง และเติมน้ำเข้าสู่แม่น้ำแยงซี รอบนี้จะหนักหนาสาหัสที่สุด จีนจะต้องประกาศเตือนน้ำท่วมหนัก เป็นระลอกที่ 6 อย่างแน่นอน แม่น้ำแยงซีจะสูงขึ้นไปแตะเกิน 200 เมตร นั่นย่อมหมายความว่าเขื่อนสามผามีโอกาสแตกถึง 50% เลยทีเดียว แต่ประเด็นคือน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆตลอดปี แล้วเขื่อนขี้คุยตัวนี้ จะทนรับกับความรวดเร็วและแรงของน้ำไปได้ขนาดไหนกัน 2. ในขณะที่ฟากทางทิเบต ต้นน้ำเขื่อน 11 แห่งของจีนเหนือแม่น้ำโขง จนมาถึงมณฑลเสฉวนที่อยู่ตอนล่างสุด ก็จะเห็นพายุไต้ฝุ่นถึง 3 ลูก กำลังเข้าโจมตีแม่น้ำโขงเหนือเขื่อนจีนทั้งหมด 3. พายุลูกที่อาจจะใหญ่ที่สุดในโลก ที่จีนอาจจะได้เห็นเป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายในชีวิต ที่มารวมตัวก่อกันขึ้นในทะเลอินเดีย ที่จะเคลื่อนผ่านอินเดีย เนปาล และพม่า เข้าสู่มณฑลยูนาน กวงซี และเสฉวนอีกรอบ 4. อันนี้ยิ่งน่าประหลาดใจมาก พายุไต้ฝุ่นลูกมหึมา ที่มีกำลังทำลายรุนแรง เริ่มก่อตัวรอบๆบริเวณหมู่เกาะไต้หวันทางทะเลจีนใต้ และค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่มณฑลจีนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนั่นย่อมหมายความว่าแม่น้ำเหลืองของจีนจะเกิดการท่วมอย่างหนักขึ้นมาอีกครั้ง ย่อมส่งผลกระทบตรงๆต่อฐานทัพทหารของจีนทั้งหมด และเมื่อพายุลูกนี้เคลื่อนไปเรื่อยๆ คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาถึง2 เดือน ก็จะไปถึงมณฑลจีนตอนกลาง และเข้าถล่มซ้ำแม่น้ำแยงซีเหมือนกัน 5. ขวามือจะเห็นพายุ2ลูกขนาดใหญ่ ที่เข้าถล่มเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ติดต่อกันนานถึง1 สัปดาห์ และเริ่มเคลื่อนเข้าสู่จีนทางตอนเหนือกันแล้ว มาลุ้นกันต่อว่ามหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างสีจิ้นผิง ผู้ไม่เชื่อเรื่องของพระเจ้าและศาสนาใดๆ จะรับมือกับภัยพิบัติมหาวิปโยคจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ได้ไปอีกนานแค่ไหน ความลับแตกจากหน่วยทหารที่ทำหน้าที่ผลิตเครื่องบินรบรุ่น J-20 ของจีน ที่เคยส่งฝูงบินนี้ไปข่มขู่ไต้หวัน ปรากฏความจริงว่า J-20 ที่ผลิตในจีนไม่มีคุณสมบัติสักอย่าง เป็นเครื่องบินรบเป็นได้แค่เครื่องบินความเร็วสูง ที่ทำหน้าที่แค่ทิ้งระเบิดได้เท่านั้น แต่ไม่เร็วเพียงพอที่จะหลบพ้นจรวดมิสไซล์ นำวิถีได้ยิ่งออกมาเผยไตมากขึ้นแบบนี้ จีนมีสิทธิ์ถูกเปิดฉากสงครามเร็วมากขึ้น สงครามจะจบลงแบบสั้นๆ และแผ่นดินจีนจะถูกซอยย่อย ให้ชาติตะวันตกเข้ามาปกครองในอีกไม่นาน ประเทศไทยจะเต็มไปด้วยทหารของชาติตะวันตก เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไทย จากสาเหตุผู้นำไทยตลอดหลายปีมานี้ ไปเอ็นเอียงเข้าฝั่งจีนจนน่าเกลียด จากการแทรกแซงของกลุ่มเจ้าสัวจีน จนพาสยามประเทศกำลังเข้าสู่ความชิบหายไปด้วย ให้ทุกคนลองสังเกตการก่อตัวของพายุจำนวนมากในฝั่งทะเลอันดามัน และทะเลอินเดียตอนล่างเอาไว้ให้ดี พายุจำนวนมหาศาลหลายลูกที่เตรียมเข้าโจมตีมาเลเซีย กับ3ชายแดนภาคใต้ของไทย ประเด็นคือ ถ้าเขื่อนยักษ์ของจีนแตกลงจะทำให้มวลน้ำมหาศาลส่วนหนึ่งไหลลงทะเลจีนใต้ ไปสมทบกับทะเลที่สูงขึ้นอยู่แล้ว ให้นึกภาพน้ำท่วมใหญ่ในประเทศ หมู่เกาะต่างๆ แถมถ้ามาเลเซียเกิดพายุถล่มในตอนนั้นแบบถูกจังหวะ น้ำท่วมไปถึง3ส่วนของประเทศเลยทีเดียว และย่อมส่งผลกระทบต่อ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เต็มๆ ด้วยเช่นกันอย่าห่วงว่าแผ่นดินไหวและสึนามิจะไม่เกิดตามมา พอถึงตอนนั้นมนุษย์จะเข้าใจเองว่า ไม่มีมนุษย์ตนไหนที่จะเข้ามาครอบครองผืนแผ่นดินโลก เป็นของตนเองได้อีกแล้ว ถ้าไม่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผืนแผ่นดินที่มีปัญหา ก็จะจมอยู่ใต้น้ำไปตลอดกาล และกรุงเทพมหานครฝนจะตกหนักเพิ่มเป็น 60% เหนืออีสาน จะเจอพายุฝนตกหนักโดยเฉพาะจังหวัดเดิมๆ ที่ติดจังหวัดฝั่งแม่น้ำโขง มีคนถามว่า ปีนี้กรุงเทพมหานคร ฝนจะท่วมตามคำทำนายของอาจารย์หลายสำนักไหม ตอบได้ว่าไม่เกิน 15 ปีอย่างแน่นอน คุณจะเห็นน้ำท่วมสูงถึงกว่า 2 เมตรทั่วกรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑลอย่างแน่นอน เว้นเสียแต่ภายในระยะเวลานี้ เราจะได้ผู้นำที่เก่งและเฉลียวฉลาดเกินมนุษย์ขึ้นมา เป็นผู้นำสยามประเทศ ตอนนั้นสยามประเทศถึงจะกลายเป็นประเทศที่มีอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดในโลก